แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
ะ
บ ผมบุชเลอชาญเชฟหน้าโหดโหมดคิตตี้
คิตตี้
ผมป๊อปปี้หน้าโหดโหมดหน้ากอดเมียวอ้าวอะไรยืมเหมือนเขามาใช้
โอ้ย น้ำฝนพัชรินค่ะ ยืนหนึ่งเรื่องความสวยในรายการนี้ พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
แต่วันนี้ค่ะ ทางแม็กกี้เขามีข่าวดีมาบอกค่ะ กับแจ๋วแน่แค่มีแม็กกี้ แม็กกี้เขาชวนคุณผู้ชมทุกคนมาลุ้นหม้อทอดไร้น้ำมันจาก Philips Air Fryer ค่ะ แค่ซื้อซอสแม็กกี้สูตรไหนก็ได้ ขนาดใดก็ได้ แล้วพิมพ์รหัสที่อยู่บนฝา หรือบนขวด เว้นวรรคแล้วพิมพ์ชื่อนามสกุล ส่ง SMS ไปที่ 4806026 ค่ะ ส่งได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 ธันวาคมเลยค่ะ
นะครับเมื่อส่ง SMS แล้วนะฮะก็อย่าลืมเก็บฝาขวดไว้ด้วยนะครับพร้อมกับใบเสร็จนะฮะเพื่อเป็นหลักฐานในการสอบถามนะหรือว่าคุณนะฮะอยากจะหารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Facebook Maggie Thailand และ Facebook ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วช่อง 33 ครับ
แค่
นี่ฮะ
นี
นี่เลย
่
รหัสจะอยู่ตรงนี้นะครับผม
บนฝาขวดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หาง่ายหาง่ายยังไงก็เจอ
คร
บันฝาค่ะ
บ
โอ้โห
อย่าลืมนะครับถ้าใครอยากได้หม้อทอดไร้น้ำมันส่ง SMS นะครับมาร่วมลุ้นกับทางแม็กกี้ได้เลยครับ
โอ้โหดีจังเลยอ่ะพี่บูช
ครับ
ผมไม่อยากรู้เลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยน่ากินมากเลยอ่ะถ้ากินกับแม็กกี้น่าจะน่ากินเข้าไปอีกอะครับ
จร
แน่นอินครับเคยนี่ป๊อปปี้เคยทานข้าวเปล่ากุ้งแล้วก็แม็กกี้ไหม
ง
ไม่เคยครับเคยกินแต่ข้าวเปล่ากับแม็กกี้อะครับ
อ๋อ
ไม่มีตังค์ซื้อกุ้งตอนนั้นนะ
น่าสงสา
สงสาร
ใช่ครับ
ร
เนาะ เอาเป็นว่าไม่รอช้านะครับไป
โอ้
ค่ะ
ชมกับเทศกาลมหกรรมอาหารครั้งสำคัญนะครับที่สมุทรสาครกันดีกว่าครับ
ไปค่ะ
ไทยแซ่บ
ส่งตรงความอร่อยจากทะเลมหาชัยรวมไว้ที่นี่ที่เดียวกับงานมหกรรมอาหารและของดีจังหวัดสมุทรสาครที่จัดขึ้น 25-29 พฤศจิกายนนี้ งานนี้มีทั้งอาหารทะเลสดๆ ทั้งกุ้ง หอยปู ปลาและปลาหมึกไซส์จัมโบ้ปลาทูแม่กลองหน้ารสเชิดยิ้ม อาหารทะเลแปรรูปมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วสดๆจากสวนไปจนถึงของดีของอร่อยอีกมากมายวันนี้ยกทะเลมาให้ชมสดๆในรายการกันเลยจ้า
วันนี้เราอยู่กับคุณสมพงษ์จิระพรพงศ์ที่ปรึกษาชมรมร้านอาหารจังหวัดสมุทรสาคร สวัสดี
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 ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ทุกท่านสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
ครับผมขออนุญาตนะฮะเรียกเฮียสมพงษ์
ครับ
นะ
นะครับ
ผม
ครับ
เฮียงานมหกรรมที่นี่ครับผมสิ่งแรกที่เราต้องรู้เลยคืออะไรครับเฮีย
คือการจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม
อันดับแรกให้ผู้ประกอบการที่จะทำสินค้าเตรียม
อืม
แล้วก็ผู้ที่ต้องการก็เตรียมนะฮะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราจัดเลยไปนี่มันช้าไปซะหน่อย
เรามาก่อนเลย
ประกอบกับว่าจังหวัดสมุทรสาครมี3อำเภอ
ค่ะ
ครับ
นะฮะมีอำเภอเมืองอำเภอกระทุ่มแบนและอำเภอบ้านแพ้วซึ่งมีของดี
อื
ที่
แต่ละ
ม
จะประกาศให้รู้หมดนะฮะนะครับนะฮะ
ครับผม
งั้น
คือสามารถซื้อได้ช่วงนี้แล้วก็ตลอดทั้งปี
ตลอดทั้งป
ครับ
ีแต่ว่าช่วงนี้จะเป็นการจัดงานที่จะมีของออกมาเต็มไปหมดเลยถ้างั้นไม่รอช้าขอดูของจากแต่ละอำเภอได้ไหมคะ
นะครับทั้งปีนะครับ ครับผมนะอย่างเช่น
ครับผมมาทางนี้ก่อนเลย
อำ
ด้านนี้
ครับ
เภอเมืองนะครับก็เป็นอาหารทะเล
ค่ะ
แปรรูปนะฮะ
ครับ
แล้วก็ที่เคยรู้จักทั่วทั้งประเทศทั้งต่างประเทศคือเรื่องของลอดช่อง
ลอดช่อง
นะฮะ
ลอดช่อง
ลอดช่องนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของ ปลานะครับปลาทูนะฮะหน้าเลิศเชิดยิ้มคือปลาทูสด
ค่ะ
นะฮะตรงนู้นถ้าหน้างอคอหักก็คือปลาทูนึ่งนะฮะนะครับ
มีคอนเซปต์ว่าอะไรนะฮะ
ฮะ
หน้างอคอหัก
อันนี้หน้างอคอหัก
อืม
นะฮะ
หน้ายิ้มอะไรนะฮะ
ถ้า หน้าเลิศเชิดยิ้มคือปลาทูสด
ทูสด
ผู้หญิงต้องหน้าเลิศนะ
น่ารักเชิดยิ้ม
ได้ค่ะหน้าเลิศแล้วก็เชิดยิ้มต้องเป็นปลาทูสดอย่างนั้นนะคะ
อย่าหน้างอนะ มันจะ
ครับ
หน้าเลิศเชิดยิ้มสวยนะครับนะ
ต้องถามพี่บุชก่อนว่าเป็นไงบ้างคะชิมอันนี้
แล้วยังมี
อืม
อาหารหลากหลายหลายๆอย่างนะจะเป็นเช่น
อร่อยมากครับอร่อยที่สุดเลย หอม
ค่ะ
กระเพาะปลา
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 เรื่องของหมวดอาหาร
ต้องลองแล้วล่ะฝน
นะครับนะ
กระเพาะปลานี่ดูแล้วคือแบบโอ้โหมีกระเพาะมาให้เต็มๆนะคะ
อืม
คือตั้งชื่อว่ากระเพาะปลามันต้องมี
มา
เต็มๆแบบนี้แหละ
หนักเรื่องของกระเพาะปลา
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับ
อยากรู้เลยครับกระเพาะปลาเนี่ยใช้ปลาอะไรในการทำฮะ
คือเดี๋ยวนี้มันมีหลายอย่างกระเพาะปลาหนังหมูก็มี
แต่ว่าอันนี้เป็นกระเพาะปลาแท้ๆ
อันนี้กระเพาะปลาแท้ๆนะครับ
ถ้ามาสมุทรสาครได้กินแท้ๆเล้ย
ถาลองชิมจะรู้แล้วถ้าสูตรจริงๆแล้วต้องใส่หน่อไม้
อ๋อ
มันจะหอมแล้ว
หน่อ
จริงๆนะ
ก็
ไม้ใช่ไหมครับ
จะดับเรื่องของไอ้กลิ่นของไอ้กระเพาะปลา
กลิ่นกลาว
อ๋อ
นะฮะตรงนี้ออกมาได้นะครับผม
จริงๆต้องบอกงี้นะครับเฮียผมกระเพาะปลาเนี่ยจริงๆทำมาจากปลาอะไรรู้ไหมครับ ปลาคาร์ฟครับ
ฮะ
ตกใจไหมฮะ
อร่อยมากครับ
ทำไมปลาคาร์ฟอะคุณ
ถ้าคนขายเป็นผู้ชายฮะจะบอกว่ากระเพาะปลาครับกระเพาะปลาครับ
กระเพาะปลา โธ่กลับบ้านดีกว่า
โอ้คุณ
โอ้ยตายแล้วกลับบ้านผมกลับด้วยเฮียผมกลับด้วยเฮียลอดช่องยังไงเมื่อกี้พี่บุชกินเป็นไง
มั้ง
อร่อยมากครับเฮียมันแบบมันแบบกระเพาะปลาเนี่ยมันเต็มคำเลยแบบเน้นๆเลยครับ
อ่ะคุณชิมสองอย่างไปแล้วด้านนี้ฝนรอชิมอยู่ค่ะเฮียแนะนำสักนิดนึง
อะไรฮะ
จะมีทั้งหมูสะเต๊ะนะครับนะเดี๋ยวนี้สวยไหมฮะแพ็กกิ้งสวยเลยฮะเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่
ค่ะ ค่ะ มาเป็นแบบนี้นะคะ แพ็กเกจจิ้งนะคะน่ารัก
นี่นะกระเพาะปลา หมูสะเต๊ะนะฮะ
หมูสะเต๊ะค่ะ
แล้วยังมีอะไรนะ
ชิม
ข้าวเกรียบนะข้าวเกรียบปลา
ค่ะ
ข้าวเหนียวปลา
นะ แล้วอาหารที่เราจำได้เด็กๆก็คือ ข้าวหลาม
โอ้โฮ
อื
นะฮะ
อุ๊ยเดี๋ยวนะ
ม
จำได้ไหมบี้เนี่ยเช้าๆปลาท่องโก
ปาท่องโก๋ตอนเช้า
สมัยก่อนตัวน้อยๆ
ครับ
แซ่บนะคะ
เดี๋ยวนี้เป็นยังไง
ตัวเบ้อเริ่ม
ใหญ่มากค่ะ
ตัวเบ้อเริ่มเลย
ใหญ่มากนะครับ
ใหญ่มาก
เดี๋ยวนะฮะหมูสะเต๊ะเป็นไงครับ
โอ้โฮนุ่มที่สำคัญคือหอมหอมแบบกลิ่นขมิ้นหรือเปล่าคะเขาใส่อะไรสี
อืม
ใช่ใช่
เหลืองๆนี่ขมิ้นนะคะหอมมากเลยค่ะ
ใช่ครับผม
นี่เรียกว่าจบในถังเดียวเลย
นะฮะ
นุ่ม
นะเนี่ยคุณ เนาะถังเดียวนี่คือ
พกพาง่าย
เขาเรียกบรรจุภัณฑ์สวย
ครบเลยนะ สวยมาก
นะ
คือถือนี้เดินเที่ยวงานได้เลยใช่
ชอบเลยค่ะ
ได้ตลอด
ไหมครับ
จิ้มไปนะคะแล้ว
งานเลย
อืม
ก็ใส่ปากได้เลยค่ะ
คิดได้ยังไงไม่รู้คนทำเนี่ยนะฮะ
อืม
นะฮะใครคิดครับวันนี้
แล้วยังมีโลปลาทูอีกนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
โร
โรปลา
แล้ว
ปลาทู
ทู
ขนมจีนอย่างเงี้ยอะไร
อา
แปลกๆเนี่ยอันนี้สุภาพสตรีชอบ
ครับ อื
นะฮะ
เพราะกินแล้วสุขภาพดีมันโรไงฮะมันจะเป็น
ม อ
อืม
แบบเพื่อสุขภาพ
า สายสุขภาพนะครับ
โล
ยังไงฮะ เนี่ยครับอันนี้ของอำเภออะไรฮะอันนี้
อันนี้ยังอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ
ค่ะ
จะกุ้งสดนะฮะมาเป็นกุ้งสุก
อื
กุ้งสดมาเป็นกุ้งสุก
ม
นะฮะแต่อย่าทานเยอะนะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวจะปวดหลังมันงอไง
โอ้
อ๋อ
อันนี้เฮียแซว
อันนี้เป็นมุก
อันนี้
อันนี้เฮีย
นะฮะเฮียขออนุญาต
อบเกลือก็ได้นะ
แซว
เป็นมุก
อบเกลือก็ได้
จดมุกเลยนะฮะ
อา
ครับผม
กินกุ้งตัวงอนะครับอ่ะ
แต่ว่าไหนๆเขาอุตส่าห์ทำสุกมาให้แล้วแล้วทีมงานก็น่ารักมากแกะมาให้แล้ว
เชิญเลยฮะ
แกะให้แล
ตัวให้
ว
ญ่ๆแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นต้องขอชิม
อืม
ของอร่อยไม่ต้องมีน้ำจิ้มนะครับเนี่ยอุ้ยอุ้ย
สักนิดหนึ่งนะคะ อา
อื
อุ้ย
โอ้โห
ม
อื้อฮื
ไม่
เป็นไงครับพี่ฝน
อ
จิ้มด้วยนะฝน
กุ้งเป็นตัว
แซ่บค่ะมันสดมันอ้ร่อย
โอ
แซ่บเลยนะ
อยู่แล้วอะอืม
แซ่บเลย
แซ่บเลยเอาเงี้ยแล้วเห็นว่านี่มีต
แซ่บ
อันนี้ปลาหมึก
ัวใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยวนี้นะครับเรามีการ พัฒนาดีขึ้น
ครับ
เรื่องของการแปรรูป
ครับ อืม
ใส่สูญญากาศแล้วก็ฟิตแข็ง
ครับ อืม
สามารถเก็บได้เป็นเดือน
อืม
เป็นเดือนนะฮะคือต้องบอก
เป็นเดือนเป็นปียังได้เลย
โอ้โห
โอ้โฮ
เพราะเราทำส่งออกต่างประเทศค่าเดินทางก็เป็นเดือนแล้ว
ครับ
แล้วยังพอจะขายอีก
อืม
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เราพัฒนาดีขึ้นมากเลยเรามีบริษัทที่พัฒนาเรื่องคุณภาพของอาหารทะเลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในสมุทรสาครเนี่ยเป็นระดับหนึ่งของประเทศนะแล้วก็ดังไปถึงต่างประเทศเลยนะครับ
อาเรียกว่าเป็นการใช้นวัตกรรมมาช่วยทำให้อาหารทะเลเนี่ยอยู่ได้นานขึ้น
ครับ คือ ในส่วนของอำเภอเมืองเนี่ยสามารถเป็นตัวแทนของ
อืม
22 จังหวัดชายทะเลเป็นศูนย์รวมของอาหาร
ค่ะ อ๋อ
และยังมีอุตสาหกรรมแปรรูปต่อเนื่องของอาหารทะเลอีกเยอะ
ครับ
ค่ะ
มาตรฐานระดับโลก
อ
นะฮะนี่เนี่ย
ื ม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งส่งออกหรือรับเข้าคือสมุทรสาครนี่เป็นตัวแรกเลยที่รับ
ที่สมุทรสาคร ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับสมุทรสาคร
อื
แล้ว
ม
เนี่ยเป็นที่หนึ่งอยู่
นวัตกรรมคือดีมากนะอย่างที่ทราบนะครับว่าแบคทีเรียเนี่ย
ครับ
มันมีหลายแบบมาก
ค่ะ
อยู่ในความร้อนจัดเนี่ยบางตัวก็จะมีแบคทีเรียบางประเภทแต่อยู่ในอากาศที่หนาวมากๆอย่าง-40 แบคทีเรียตายหมดครับ
อา ค่ะ อ
อ
ใช่ใช่ครับ
และเมื่อทำสูญญากาศเนี่ยออกซิเจนไม่สามารถทำปฏิกิริยาแบคทีเรียได้
า ความรู้ใหม่เลยนะครับเนี่ย
อื ม
มันทำให้โอ้โหคุณคิดดูเป็นอยู่ได้เป็นเดือนเป็นปีอ่ะ
เก็บได้นานน่ะอ้อ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
นวัตกรรมขนาดนี้แล้วนะทุกวันนี้
และนี่ตัวนี้นะครับคือ
ครับ
เอา อาหารบางส่วนที่มันไม่สวยงาม
ค่ะ
มาทำเป็นห้อยจอ
อ๋อห้อยเขาเรียกว่าห้อยจ๊อแหกแหกขึ้น
แห่คืน ฮะ
หอยจอที่เขาเรียกหอยจอนี่ไม่ใช่
อา
เอามาประยุกต์
ห้อยจ๊ออา
นะเพื่อให้มันดูน่ากิน
ครับ
ครับ
ใช่ไหมเนี่ยนะ
ขออนุญาตเลยนะคะอันนี้แบนๆเรียกว่าอะไรคะ
ครับนะฮะ อันนั้นแห่ขึ้น
แฮเกิลอ
แหกขึ้นอ๋อ
อุ้ยคุณสังเกตชิ้นนี้คือเหลืองแบบอลามชิ้นนี้คือเหลืองอลาม
า อืม
สับปะรดนั่นสับปะรดคุณ
อืม
อ๋อนี่สับปะรดเหรอครับ
ครับผม
คือพอทอดปั๊บมันจะมัน
อืม อืม
เอาสับปะรดเนี่ยแก้ ตัดเลี่ยนตัดมันออกไป
ตัดเลี่ยนอ๋อ
นี่นะคือการ
กินคู่กัน
เป็นไงบ้างฝน
ทำให้อาหารมันดูอร่อยน่ารับประทานขึ้นนะครับ
ครับ
อร่อยมากค่ะจะบอกว่ามันมีรสชาติอยู่ในนั้นอยู่แล้วเราไม่ต้อง
โอ้โหอร่อยไหมฮะพี่ฝน
เพลินเลยนะเพลินเลย
จิ้มอะไรแล้วอะอืม
วันนี้
อืม
เพลินอยู่คนเดียวเพลินอยู่คนเดียว <laughs> ป๊อป
จอยอ่ะ พี่ฝนดูกิน
<laughs>
ปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ลองชิมมั่ง
หลายมาก นี่ผมฝั่งนี้ผมฝั่ง
อืม
น
นี้
อา
เอ้ยผมอยู่ฝั่ง
ะ
น้องรอนู่นอยู่
นี้ได้เลย
อา
ฝั่งนี้คืออะไรครับเฮียครับ
อันนี้เป็นอำเภอ กระทุ่มแบนนะฮะที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับคือเบญจรงค์
กระทุ่มแบน
อ
ครับ
การเบญจรืงค์
นะ
ม
หมู่บ้านเบญจรงค์วัดดอนไก่ดี
ค่ะ
ครับ
อำเภอกระทุ่มแบนอันนี้สินค้าที่โด่งดังสมัยเอเปกจำได้ไหม
เอเปก
อืม
นะฮะ
ที่ต่างชาติเขามาประชุมที่บ้าน
ที่จะเข้ามานะ
อ๋
เรา
ตอนนี้ก็
อืม
อ
เป็นทั้งของขวัญและเป็นของฝาก ต่อเนื่องโดยตลอด
ครับ
คนไทยเรามีฝีมือดีนะ
โอ้โฮ
ค่
ใช่ครับ
นะฮะสวยงามมาก
ะ สวย
ประณีต
เลยนะครับ
มากค่ะ
มากเลยครับ
นะ
อย่างงี้เขาทำกันมานานหลายสิบปีแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ทำมานานนานมากเลยนานมากตอนนี้
อืม
ตั้งแต่ผมยังเด็กๆอยู่มั้ง
ว้าว
โอ้โหตอนนั้นผมน่าจะหนุ่มแล้ว
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
นะครับอ๋อยังไม่เกิดหนุ่มยังไม่เกิดครับอ๋ออันนี้คือเครื่องเบญจรงค์
ใช่
ครับ
แล้วด้านหน้า
ครับ
สวยมาก
นี่คืออะไรครับเนี่ย
อัน
กระทุ่มแบนยังมี
ก็มีกล้วยไม้
อ
อ๋อ
กล้วยไม้
ไอ้กล้วย
กล้วยไม้
า
ไม้กระทุ่มแบนเนี่ยเราส่งออก มากเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นระดับต้นๆของประเทศอยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบน
อา
คืออำเภอกระทุ่มแบนกับทางจังหวัดราชบุรีมันใกล้ๆกัน
ค่ะ
ครับ
ครับ
มันเป็นเส้นทางของธรรมชาติปลูกกล้วยไม้ได้งามมากเลยและที่อื่นปลูกไม่
อืม ค่ะ
สวยมากเลยครับท่าน
ได้ ที่กระทุ่มแบนกับที่ชนจังหวัดราชบุรีขนาดนั้นที่
ราชบุรี นะคะ
ก็เนี่ยเวลาผมเจอผมชอบสงสัยเขาชอบถามกินกล้วยไหมกล้วยไหมเราไม่กินไง
กระทุ่มแบน
กล้วยไม้ไม่ใช่เอากล้วยไหมเอ
กล้วยไม้ออร์คิดคุณออร์คิด
อ๋อ
ฟังเพี้ยนไป
อ
ฟังเพี้ยนจดมุกครับเฮียจดมุก
ฟังเพี้ยน
จดมุกฮะ
กินกล้วยไม้ต้องเอาไม้มั้ง
ครับ
<laughs> เฮียบอกเอาไม้ตี <laughs> เฮียครับแล้วด้านหน้านี่ยังไงครับสองงานนี้
อืม
กระทุ่มแบนก็ยังมีเรื่องของหมี่กรอบนะฮะ
มีกรอบโอ
มีกรอบ
หมี่กรอบนะครับนะฮะก็ยังเป็นที่ขึ้นชื่อส่งออกนะ
้ ค่ะ
แล้วก็อร่อยเป็นทั้งของฝันและเป็นของฝาก
มีกรอบบ้านแพ้ว
เนี่ย ของเรานี่คือเป็นเพศของฝันและของฝาก
ค่
ครับ
ครับ
ะ
ได้ตลอดเลยนะครับนะฮะ
อา
และนี่
ข้างหน้านี่คืออะไรครับ
ไปก็อีกอำเภอหนึ่ง
ของดียังไม่หมดค่ะ
คืออำเภอบ้านแพ้ว
บ้านแพ้ว
อันดับแรกก็คือมะพร้าวน้ำหอม
อ
มะพร้าวน้ำหอ
นี่แหละครับ
า
ม
เดี๋ยวนี้เราพัฒนามาสามารถที่จะทานได้เลยไม่ต้องมานั่ง
ไม่ต้อง
เฉาะ
ออก
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เฉาะเองแล้ว
เอง
ครับที่เขามะพร้าวถอดเสื้อใช่ไหมครับ
อันนี้มะพร้าวถอดเสื้อนะครับ
ถอดเสื้อ
อ๋อนี่นะ
ที่
อ๋อ
ท่านผู้ว่าวิรศักดิ์วิจิตรแสงสีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะ
ครับ
ร้องเต้นแรปนะฮะเรียกโฆษณาบ้านแพ้วนี่แหละครับ
โอ้
อ๋
อ๋อ
เก๋
ตอนนี้
อ
ไก๋
เลยโด่งดังไปใหญ่เลยท่านผู้ว่า
อ๋
เป็นพรีเซนเตอร์เองเลยตอนนั้น
ผมนะฮะ คราวที่แล้วท่านมาออกรายการในปลาทู
อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
กินปลาทูดู street art ท่าฉลอมนะคราวที่แล้ว
ค่ะ
ครับโอ้ผมจำได้ท่านผมจำท่านได้ครับ
เพิ่งจะหมดไปงานคนเยอะแยะมาก แล้วยังมีมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ค่ะ
อันนี้ก็ไปขายระดับ ต่างประเทศนะฮะ
ระดับโลกน่ะอืม
ฝรั่งชอบมากเลยนะครับท่าน
แล้วก็ได้ประโยชน์มหาศาลเลยเนี่ยนี่คือ
อืม
ค่ะ
ของอำเภอบ้านแพ้ว
อา
ที่ท่านเห็นอยู่ทั้งหมดนี่นะครับมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
อืม
ในงานนะครับ
อืม
นะ จริงๆแล้วมันมีอยู่ประจำอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ฮะไม่ใช่ว่าเฉพาะมาเที่ยวมาซื้อในงานนะฮะ ท่านสามารถมาได้ตลอดทั้งปี
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้มันก็ง่ายครับอยู่ในมือถือ
อา
ครับ
search หาดูแล้วติดต่อคุยกันได้นะครับ
กดส่งได้
ครับ
ค่ะ
ว่าท่านจะซื้อเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ยังไง
อ
อืม
นะฮะ
าแต่ว่างานนี้สำคัญที่สุดค่ะไปงานเดียวจะได้เจอแบบนี้ครบๆเลย
อืม
ครับผม
จัดที่ไหนคะ
คือนะถ้าเราจัดนะครับก็จัดที่
เซ็นทรัลพลาซ่า
ตรงถนนพระราม2เซ็นทรัลพลาซ่า
อ๋อพลาซ่า
อืม
มหาชัย
อ๋
อืม
นะครับนะริมถนนเลยนะครับ
อ ค่ะ
25 ถึง 29 พฤศจิกายน
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ 4 โมงเย็น
ค่ะ
ทุกวันเป็นต้นไปเลยนะครับ
ตอนเย็นๆตอน
อ๋อตอน
ครับ
เย็นๆ
เย็น
หลังจากหมดงานแล้วท่านยังสามารถ
ค่ะ
มาเที่ยวมากินได้นะครับบ๊อบบี้
ครับ
จะไปกินอาหารทะเลบรรลือโลก
ครับ
นะจะกินผลไม้ ชั้นไหนเมื่อไหร่ก็บอกผมนะ
ได้หมด
อ้าว
คือ
ครับนะ
ถ้าผมไปเนี่ยเฮียจะอยู่ต้อนรับผม
ไม่ยอมไปไหนเลย
อ้าวแล้วเดี๋ยวๆหนู
โอ
นี่
งง้เฮียชวนแต่ป๊อปปี้ไม่ชวนฝนด้วยเหรอคะ
ทั้งหมดเลยดีไหม
โอ้ขอบคุณครับ
ดีครับเฮีย
อ๋อไปด้วยค่ะไปด้วย
ท่านขอบคุณครับ
จะบอกท่านผู้ว่าวิรศักดิ์วิจิตรแสงสีมาค
ดีครับ
<laughs>
อยดูแลต้อนรับด้วยนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยว
ผมลืมไปว่าบ้านแพ้วยังมีมะนาว
อา
มีลำไยอีกนะ
คือมีอีกเยอะ
แล้วก็ปลาสลิด
เป็นครัว
อา
อีกลืมไปปลาสลิดนะ
เยอะแยะไปหมด
ของดีเยอะ
ปลา
โอ้เป็น
มาก
สลิดบ้านแพ้วนี่ใหญ่มาก
ครัวของเมืองไทยเลยเนาะ
อา
ถึงเวลาต้องไปดูเอง
อืม
คุณผู้ชมไปให้ได้นะคะงานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้ต้องขอบพระคุณเฮียมากเลยค่ะ
ครับ คร
ขอบคุณเฮียสมพงษ์มากครับผมขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวั
ับ
ครับ
สดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
และสำคัญนะฮะช่วงหน้าครับเราจะแจกของดีจากเมืองสมุทรสาครฮะ
เฮ้
ไปพบกับเบรกหน้าเลยครับ
ครับ
แซ่บ พลาซ่า
มาครับเราจะมาแจกของดีจากจังหวัดสมุทรสาคร
ตอนนี้นะฮะเฮียสมพงษ์อยู่กับเราอ่ะไม่รอช้าครับเฮีย
อา
อนุญาต ล้วงได้เลยครับลึกๆ
เรื่องล้วงเนี่ยเราชอบอยู่
ขอลึกๆหน่อยครับลึกๆหน่อย
อ
แล้ว
ล้วงฉลากล้วงฉลากเนี่ยคิดเยอะนะฮะ
า
ครับเฮียมาหนึ่งชื่อฮะ
เอาละครับผมโอเค
มาครับ
มาเลยครับ
โอ้โฮ
นะ จะได้ของดีจากสมุทรสาครก็ผลิตภัณฑ์พันท้ายนรสิ
ครับ
ค่
งห์
นี่
คุ
ะ
มา
ณนิชาภาสังโยกุลครับผม
อา
นะครับอุ้ยแต่ต้องบอกก่อนนะฮะเนื่องจากเรามี2กระเช้าอ่ะ
อืม
อืม
ใช่ไหม
ก็ให้เขาไปหมดเลย
เดี๋ยวเอาเฮียให้หมดเลยเหรอครับ
อ้าว
ให้ไปหมดเลย
ใช
งั้นเดี๋ยว่เอาคุณนิชาภาก่อน
อา
นะครับบอกเลยนะครับช่องทางนะครับการติดตามพวกเรานะครับมีเยอะมากมายทุกช่องทางโซเชียลเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube IG Twitter Facebook นะครับ
ทำมัน
ค่ะ
แซ่บพาซ่า ZAAB
ชื่อเดียวเลย
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคุณนิชาภาโทรจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะค
เอามาแล้ว
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
ค่ะคุณนิชาภาค่ะจะบอกว่าวันนี้คุณนิชาภาโชคดีมากเพราะว่าเราอะโทรมาเพื่อแจกโดยเฉพาะเลยค่ะ
อืม ครับผม
ดีใจไหมคะ
ตายแล้วไม่ได้ดูเลยค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ดีใจค่ะแต่ไม่ได้ดูเลยอ่ะ
วันนี้ไม่ได้ดูไม่เป็นไรค่ะแต่รู้ว่าเป็นแฟนเราแน่นอนอยู่แล้วนะคะวันนี้เราก็เลยใจดีแจกไปเลย2กระเช้า
ใช่
เย
โอ้โห้
ยินดีด้วยนะครับ
โชคดีจังเลย
โอ้โห
คุณนิชาภาอยู่จังหวัดอะไรคะ
ขอบคุณค่ะ อยู่ชลบุรีกับกรุงเทพอะค่ะ
อ๋ออยู่ 2ที่นะไปๆ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
มาๆนะคะยังไงต้องขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับเวลาก็หมดลงแล้วนะครับขอบคุณฉากสวยๆนะครับจากเซ็นทรัลพัฒนา
ค่ะ
ครับ
เสื้อผ้าจากลาบูติกและไฮบริดครับผม
ค่ะ
เอ
และอย่าลืมละครคุณ
ถูกต้องค่ะละครนี้สำคัญมากนะคะคืนนี้ค่ะร้อยเล่ห์มารยาโอ้โห
อืม
เข้มข้นมาก
อืม
พลาดไม่ได้จริงๆค่ะคุณแต่
เห็นว่ามีด้วยอะไรนะมีเซอร์ไพรส์ด้วยเนี่ยอะไรนะ
อืม
เดี๋ยวตอนจบเขามีเซอร์ไพรส์แอบบอกไว้นิดนึง
อ่า อ่า
ผมก็แอบดูนะเพราะคนที่บ้านเขาดูอยู่
อ่
โอ้
ละค
า
ขนาดนี้นะครับ
รช่อง3 สนุกยังไงก็ต้องดูค่ะ
คร
ครับ
แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆค่ะพวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์
ับ แซ่บพาซ่า
โอ้
รวมความสุข
โห
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวั
ลาไปก่อนค่ะ
น
เจอกันแล้วครับ
สวัสดีค่
ยอดเยี่ยมยอ
สวัสดีคร
ะ
ดเยี่ยม
ับ
แซ่บ พลาซ่า